ทำไมหลวงปู่ภูองค์นี้เนี่ยเป็นพระใหม่ ที่ทำย้อนยุคเพราะว่าเรามีตัวอย่างของ นี่ไงเรามีตัวอย่างของ บางขุนพรหมสี่เจ็ดเอามาเทียบนะครับอ่า บางขุนพรหมสี่เจ็ดองค์นี้ที่บอกว่าเป็นแช่น้ำมนต์นะครับเราจะเห็นเลยว่ามันเหมือนกัน นะ โอเคไปดูกัน
นี่ มีกลิ่นสารเคมี มันเลยทำให้มั่นใจเลยว่าเป็นพระใหม่ นะครับอ่ามีกลิ่นสารเคมีแล้วเพื่อนๆดูนะ นี่ ดูลักษณะของ เนื้อหาเขานะครับนี่คือพระที่เรา ถูก <laughs> โดนพระเก๊ <laughs> เนี่ยพระเก๊ นะครับเห็นไหม เห็นไหมว่าถ้าเราจำพิมพ์นะนะ เราก็จะโดนแต่ถ้าเราจำสูตรเนื้อหาการผลิตแล้วเราก็จะเข้าใจเสียงเบาเหรอครับเอ๋เดี๋ยวนะปรับเสียงนิดนึง เอ๊เสียงก็ปรับเต็มแล้วนะ นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพยายามจ่อ <laughs> อ่าเนี่ย แล้ว นี่คือบางขุนพรหมสี่เจ็ดย้อนยุคที่ว่าเป็นพระ แช่น้ำมนต์นะครับอ่าแล้วคราบแบบนี้เห็นไหมเพื่อนๆเห็นคราบแบบนี้ เห็นไหมว่า กระบวนการผลิตแบบนี้เป็นพระ โรงงานนะครับที่ทำให้มันดูเหมือนว่าเป็นพระที่อยู่ในกรุนะครับเห็นนะ นี่ เราดูสูตรเนื้อนี้ก่อน นะ องค์นี้เนี่ย เป็นพระโรงงานแต่เป็นพระแท้ที่เข้าพิธี นะครับอ่าปีสี่เจ็ดบางขุนพรหมสี่เจ็ดเห็นไหมว่าการทำ พระเนี่ยเขาทำย้อนยุคกันมาแต่สิ่งหนึ่งเลยเพื่อนๆเห็นไหมว่าขอบข้างของเขาเนี่ยมันใช้เครื่องมือที่ทันสมัยในการผลิต เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าความหนานะครับความหนาของเขาเนี่ยถ้าเรากระเทาะเอาไอ้เศษที่เขาปกปิดไว้ออกเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่า ลักษณะของพระองค์นี้มันเกิดจากเครื่องมือที่ทันสมัย เครื่องมือที่ทันสมัยก็คือเครื่องมือยุคหลังนี่แหละนะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยเขาใช้เครื่องมือแบบนี้ เห็นไหมขอบข้างเนี่ยมันจะเท่ากันหมดเลยนะขอบ แล้วก็คม ใช่ไหมแล้วเนี่ย สูตรเนื้อเดียวกัน นะครับนี่เป็นสูตรเนื้อของพระใหม่นะครับก็ไม่เกิน สี่เจ็ด สี่แปด นี่แหละนะครับเห็นไหม แล้วดูเนื้อเนี่ย เห็นไหม เนื้อแบบนี้มันไม่ใช่เนื้อของพระเก่า นะ นี่คือถ้าเราไม่ศึกษาเราก็จะไม่เห็นความแตกต่างแต่ถ้าเราไปจำพิมพ์อย่างเดียวเนี่ยเพื่อนๆโดนเลยนะเนี่ยเห็นไหมโอ้โหมีคราบอย่างนี้คุมอย่างเงี้ย ใช่ไหม บอกว่า แท้หนึ่งเลย ถ้าเป็นพระเก่าเขาจะไม่มีกลิ่น โดยเฉพาะกลิ่นสารเคมีที่มันฉุนเตะจมูกเนี่ยนะครับเห็นไหม อ่า ดูกระบวนการผลิตแล้ว เออเฮ้ยน่าสนใจนะ เออ เฮ้ย กระบวนการผลิตนี่มัน มันเลียนแบบพระเก่าได้เลย เห็นไหมมันเลียนแบบพระเก่าได้เลย มีขอบรอยปิ้นแบบนี้การตัดตัดฉีกเออเฮ้ย แต่เนื้อมันไม่ได้ เห็นไหมอ่ะเทียบหลวงปู่ภูองค์นี้ เนี่ย ถ้าบอกว่าองค์นี้อยู่ในยุค สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม เพื่อนๆดูนะ ได้ไหม สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม เนื้อหาแบบนี้ นะ เนี่ย หลวงปู่ภูวัดอิน แซยิด สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม แต่ ท่านก็มีวาระอายุครบ แปดสิบ ปีใช่ไหม แปดสิบ ปีของท่านแสดงว่าในในวาระเฉลิมฉลองอายุ แปดสิบ ปีของท่านเนี่ยก็จะต้องมีการสร้างพระอีกชุดหนึ่งขึ้นมานะคือถ้าเราดูเนื้อแบบนี้แล้ว เนื้อแบบนี้เนี่ยมันไม่ถึงร้อยปี ใช่ไหมครับอ่า เอาง่ายๆถ้าสองสี่สามสามเนี่ยนะ สองสี่สามสามนี่เป็นหกสิบปีของท่านบวกไปอีกยี่สิบปีก็เป็นสองสี่ห้าสาม เออสองสี่ห้าสาม เป็นไปได้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นหลวงปู่เลี่ยมวัดศรีบุญเรือน ไม่ไม่ใช่สูตรเนื้อนี้ นะครับหลวงปู่เลี่ยมวัดศรีบุญเรือนไม่ใช่สูตรเนื้อนี้ ไหมกระบวนการผลิตแบบนี้เออเฮ้ยหลวงปู่ภูได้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 นะครับแต่ไม่รู้ยุคไหนนะครับเนื้อหาแบบนี้ เนื้อหาแบบนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆไปเทียบกับใน ใน อ่าอินเทอร์เน็ตนะ หารูป พระของหลวงปู่ภูเทียบนะ อ่าเพื่อนๆก็จะเข้าใจว่า เอ๊ะ ทำไมเนื้อหาของเขาเนี่ยมันอ่อนกว่าเนื้อหาขององค์นี้ ใช่ไหม เออทำไมเนื้อหาของพระที่เซียนเขา เอามาลงอ่ะ มันอ่อนกว่าองค์นี้ทั้งๆที่ว่าองค์นี้เนี่ย ดูแล้วก็ ไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยห้าสิบปี นะครับเห็นไหม องค์นี้ถ้าตีว่า เจ็ดสิบปีได้ไหมไม่ได้ มันมากกว่าเจ็ดสิบปีเพราะอะไรเพราะเจ็ดสิบปีประมาณนี้เอง เนี่ยองค์นี้เนี่ยเป็น หลวงปู่นาคนะครับ พิมพ์ประธานนะครับหลังเรียบ เห็นไหม หลวงปู่นาคหลวงปู่นาคก็เริ่มสร้างพระนะสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองมาจนถึงสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เนี่ยเนื้อหลวงปู่นาคประมาณนี้ กับเนื้อหลวงปู่ภูเนี่ยเห็นไหมนี่เจ็ดสิบปี กับองค์นี้องค์นี้ เก่ากว่าเจ็ดสิบปี มากกว่าแปดสิบปีอ่าตีได้ว่ามากกว่าแปดสิบปี นะครับเห็นไหมเราดูตาเปล่าเราก็รู้ เมื่อเรารู้อ่าเรามาดูว่าเนื้อของเก้าสิบห้าเป็นยังไงอีกทีหนึ่ง นะ เห็นไหมดูสูตรเนื้อของเก้าสิบห้าแล้วเราเข้าใจได้ใช่ไหมว่าเนื้อหาแบบนี้เป็นพระหลวงปู่นาคสองสี่เก้าห้า โดยประมาณนะโดยประมาณเพราะว่าพระหลวงปู่นาคเดิมทีแล้วมีการสร้างตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ตามที่เรารู้นะครับอ่า เราก็เลยตีรวมอะมัดรวมกันเลยว่าถ้าเป็นหลวงปู่นาคจะเป็นยุคต้นยุคกลางยุคปลายอะไรเรายืนไว้อยู่ที่สองสี่เก้าห้า นะครับอ่าแล้วดูกระบวนการผลิต สูตรเนื้อแบบนี้ ถ้าบอกว่าสูตรเนื้อแบบนี้เนี่ยเก่ากว่าเก้าสิบห้าใช่ครับสูตรเนื้อแบบนี้เก่ากว่าเก้าสิบห้านะเนื้อหาความเก่านี่เขาเก่ากว่าเก้าสิบห้า แต่ เราก็ยังตีว่าถ้าเป็นสมเด็จของหลวงปู่นาคมันก็ยังเป็นรองสมเด็จของอพระธรรมถาวรช่วง มันก็ยังเป็นรองของสมเด็จพระพุทธบาทปิลันใช่ไหมครับใช่อ่านี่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 องค์นี้ องค์นี้เนี่ย วันนี้นี่ผมสรุปได้เลยว่า องค์นี้เนี่ย ถ้าเป็นวัดระฆังก็เป็นยุคของสมเด็จโตยุคปลาย หรือเป็นของสมเด็จพระพุทธบาทปิลัน แต่ถ้ามองในแง่ของงานพุทธศิลป์นะครับงานศิลปะเนี่ย เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะ พิมพ์นี้เนี่ยเขาเรียกว่าพิมพ์โพบัลลังก์นะครับมีเม็ดปกโพอย่างนี้นะแล้ว ฐานฐานของพระพุทธเนี่ยเป็นฐานบัว เหมือนนั่งบัลลังก์นะครับซึ่งเราจะพบเห็นพระลักษณะนี้ พระลักษณะนี้เนี่ย เราจะพบเห็นอยู่ในพิมพ์ของพระปิลันของสมเด็จพระพุทธบาทปิลันนะครับนะ แต่พระปิลันเนี่ยนะรายละเอียดเขาจะน้อยกว่านะแต่จะมีฐานฐานบัวแบบนี้ฐานบัลลังก์แบบนี้ ใช่ไหม อ่าแต่เพื่อนๆดูเนื้อนะ เนี่ย เห็นสูตรเนื้อแบบนี้ เห็นไหม ขาวเป็นกระดูกเลยโซนงาช้างเลยใช่ไหมอ่าเมื่อเทียบแล้วเนี่ย ผิวพระแบบนี้เรารู้เลยว่า มีอายุเกินหนึ่งร้อยปีอย่างแน่นอน ใช่ไหมครับเห็นไหม เนี่ยดูตาเปล่าเราก็รู้แล้วไม่ต้องไปลงไอ้กล้องขยายพันเอ็กซ์หรืออะไรหรอกแค่ดูตาเปล่าเราก็เข้าใจแล้วแล้วเพื่อนๆดูนะกระบวนการลงรักปิดทองแบบนี้ ส่วนใหญ่ เราจะพบในพระอะไรยังไงต้องทำความเข้าใจกันไปเรื่อยๆนะครับความรู้คือการเสาะแสวงหาวิชาอันมีค่านะใช่ไหมถ้ามีความรู้แล้วใครจะมาหลอกคุณน่ะจะมาบอกว่าอย่างนู้นอย่างนี้โอ้ยอย่างนี้ไม่แท้หรอกอันนี้มันเก๊เก่า คุณเชื่อเหรอ คนที่มาบอกคุณบอกว่านี่เก๊เก่าถ้าคุณดูเทียบความเก่าแล้วอ่ะนะ อย่างนี้ ถ้าเทียบแบบนี้ เพื่อนๆเห็นไหมว่า เนื้อเนี่ยมันเก่ากว่าแบบนี้แน่นอนใช่ไหมถ้าสมเด็จพระพุทธบาทปิลันเนี่ยหลังจากที่สมเด็จโตมรณภาพในปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า พระพุทธบาทปิลันก็ ครองตำแหน่งเจ้าอาวาสต่อมาอีก ยี่สิบสอง ปีใช่ไหมครับท่านมรณภาพในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ใช่ไหม อ่า เห็นไหม ท่านสร้างพระนี้ ได้ โดยเอาผงของสมเด็จโตมาสร้างก็ได้หรือจะเป็นพระที่ช่างหลวงนะครับคือเพื่อนๆสังเกตเลยลักษณะพระแบบนี้กับลักษณะของพระกุวัชนะสงครามจะมีความอลังการในเรื่องของการแกะแม่พิมพ์ นะครับแล้วไอ้ซุ้มแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นซุ้มเอกลักษณ์ของวัดระฆัง ใช่ไหมใช่นะ